บรรยากาศเงียบเหงาพี่น้อง ยายออกมานอนนำ <coughs> โอ้ย โทษที เงียบเหงาเลย จักไผละสิมานอนนำมื้อแลง พอผ่านงานไปแล้วก็เงียบ ตอนนี้เฮายังโอเคอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าสิไปลี้นอนไห้มื้อใดก็ยังบ่ฮู้ เปิดเข้าไปเห็นรูปแล้วน้ำตาไหลออกมา โอ้ย จะแม่นทุกข์จะแม่นยาก คิดเห็นคราวทุกข์คราวยาก ยามบ่มีกินน่ะนะ ยามเป็นหนี้เป็นสินน่ะนะ แบบเป็นหนี้ ติดหนี้ติดสิน ติดก็บ่หลายดอก คันคือคู่มื้อนี้ แบบตอนที่มีเงินแน่เนาะ มันก็คือบ่หลาย แต่สำหรับตอนนั้น ห่วย หลายเด้ ติดเงินเขาดำ อัน 2-3 หมื่นกีบนี่กะ ห่วย หาจนหัวหลกหัวหล่อนก็ยังบ่ได้เด้ ยาก ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เบิ่งจบคลิป ขอบคุณทุกคนที่ซัพพอร์ตด้วยการเบิ่งคลิปเฮาให้จบคลิป มันคือความฝันนี่แหละ แบบอยากคล้ายๆคือความฝันนี่ คือแบบแม่เลาบ่ได้ไปไสนะ คือแบบคือเลายังอยู่นี่ ไวโพด เห็นว่าก็ได้ บ่ให้ลูกให้เต้าเบิ่งแยงดูแลซ้ำ ว่าเจ็บว่าป่วย เจ็บป่วยก็พาไปหาหมอ อยู่ไสหมอเขาว่ามันดีก็พาไป อยู่ไสเขาว่ายาดีก็พาไป แต่ก็บ่เซา ที่เพิ่นเสียไปกะบ่ได้ว่าสิป่วยหนักหนาสาหัส ตอนช่วงเฒ่าพ่อนะ ป่วยสาหัสอีหลีอันนั้นนะ จนได้ใส่เครื่องช่วยหายใจ ใส่เครื่องช่วยหายใจก็เกือบ 2 เดือน กะทนทุกข์ทรมาน นอนเจ็บนอนคางอยู่ในเฮือนนี่ล่ะ ขอบใจเบิดทุกคนที่มาซ่อยงาน เบิดทุกคนนั่นแหละที่มา มันแบบมันไวเกินเด้ แบบว่าลูกเต้านะ จนบ่มีเวลาสิทำใจหั้นนะ จนบ่ได้ฮอดสิทำใจ เพราะว่ามันไวเกิน มื้อนั้นนะ ตอนเช้านะนั่งกินข้าว ลุกมานั่งกินข้าว สิว่าแนวใดซะ วันอาทิตย์นะ วันที่ 14 นะ 14 พฤศจิก ลุกมานั่งกินข้าวกับอ้าย ตอนเที่ยงมาเพราะว่าเป็น ตอนบ่ายมาไปแฮ่งกะหนัก เหลือแต่ลมหายใจ ทุ่มกว่า ทุ่มกว่าๆ เบิดลม เบิดลมหายใจ พู้นแหละ ไปเกิดสวรรค์ชั้นฟ้า ขึ้นไปอยู่เทิงฟ้าพู้นแหละ แล้วก็แนมลงมาปกปักฮักษาลูกหลาน บัดนี้ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ มืดแล้ว ก็ต้องสู้แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวใดเนาะ วัฏจักรของชีวิต มีเฮือนหลังบักใหญ่ เฮือนหลังบักใหญ่ก็บ่ได้อยู่ ได้มาอยู่แต่ตอนเจ็บตอนโซ ลมเย็นวอยๆ มื้อวานนี่เพิ่นว่าฮ้อน มื้อวาน บ่มีไผมาเลยพี่น้อง กำลังใจของเฮาน่ะคืออีแม่ แบบเวลาเฮาได้นั่นได้นี่มา เวลาเฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แบบว่าตาม โอ้ย สมองบ่สั่งงาน เวลาเฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สำเร็จ ประสบผลสำเร็จว่าซั่นซะ เฮาสิมักอวด เฮาสิบ่เป็นคนสิมักอวดชาวบ้านชาวเมืองดอกเฮานะ แต่เฮาสิมักอวดแม่เฮา เฮาสิเอามาอวด เออ แม่เฮาได้นั่น แม่เฮาได้นี่ มาอวด <coughs> ลาวก็ดีใจเด้ ที่ลูกแบบประสบผลสำเร็จในหน้าที่เวียกงาน ลาวก็ดีใจ แต่ว่าลาวบ่แสดงอาการใด แต่ว่าเฮาเบิ่งนะ เฮาก็ฮู้ว่าลาวดีใจเนาะ ดีใจ เวลาเพิ่นดีใจนะ เพิ่นสิบ่แสดงอาการดอก ทั้งอีพ่อทั้งอีแม่ทั้งสองคน เพิ่นสิบ่แสดงอาการแบบว่ามากจนเกินไป <coughs> แต่ลาวภูมิใจ โอ้ย อีหยังอันนี้ เงียบเกิน ไอเจ็บคอ มันก็ต้องใช้เวลาแหละเนาะ แบบจักสิใช้เวลาหลายปานใด บ่ฮู้คือกัน เสียพ่อไปปีหนึ่งยังแบบทำใจยังบ่ได้อยู่ จากที่เห็นคนเล่นไพ่เล่นไฮโลเต็มแต่ละมื้อเนาะ แต่อยู่สวน มื้อนี้ก็เงียบเหงา จักสิไปเริ่มต้นชีวิตแนวใดเนาะ แบบคิดบ่ออกเลย อนาคต อีกอย่างเฮาก็บ่เคยวางอนาคตไว้ว่า เฮาสิเฮ็ดนั่นสิเฮ็ดนี่ บางคนก็ถามเด้ ถามว่า มีเงินแล้วสิเฮ็ดหยัง แบบว่าธุรกิจเป็นของตัวเองหั้นนะ สำหรับเฮาบ่ได้คิดสิเฮ็ดหยัง มีเงินเก็บไว้ ไว้กินไว้ใช้ คิดเห็นแบบว่า คิดเห็นความตายแล้วเฮาบ่อยากได้อิสัง บ่อยากมีนะ บ่อยากมีอันกิจการเป็นของตัวเอง เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มีแต่แบบว่าคันมีเงินแล้วก็เก็บไว้ ไว้ซื้อกิน ไว้ใช้ ไว้เล่น ไว้กิน <coughs> โอ้ย มื้ออื่นสิเว้าได้บ่นี่เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณหลายๆ กำลังใจสำคัญเฮาก็ไปแล้ว ต่อไปก็คือต้องเฮ็ดเอง ทำเอง คิดเอง อิหยังเองเบิดนั่นแหละเนาะ เมื่อก่อนน่ะยังว่ามีแม่ไว้คอยปรึกษา ไว้คอยปรึกษาเรื่องนั้นเรื่องนี้ บ่มีแล้วบัด จักสิปรึกษาไผ ก็คือต้องปรึกษากับตัวเองนั่นแหละ มันสิเอาจั่งใด มืดแล้ว มืดแล้ว มืดไววา โอ้ย เอาส่ำนี้เนาะ ส่ำนี้แหละ